สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ <laughs> มาดู ซ่อมอะไหล่เครื่องตัดหญ้าครับ อันนี้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวพวก กำบังเขาเรียกว่ากำบังอะไรดีกำบังก้อนหินนะครับ กิ่งไม้เศษไม้ที่เขาจะมา ชนตัวเรานะครับ ถ้ามีตัวนี้มันก็ป้องกันได้ประมาณสัก 80%คุณผู้ชม แต่ทำเกือบเสร็จแล้วครับ ลืม รีวิวให้ท่านผู้ชมเกือบเสร็จแล้วครับเจ้าตัวนี้ก็ หาพวก แผ่น PVC นะครับ ท่อประปานะครับ แล้วก็ใช้ ไดร์เป่าลมนี่เป่านะครับ เป่าแล้วก็ยิงรีเวทนะครับท่านผู้ชมนี่ครับเขาแตกแบบไหนครับ แตกแบบนี้ครับเนี่ยโดนก้อนหินครับ นี่ครับ แตกแบบนี้ครับ แต่ซ่อมได้ครับ เราจะทิ้งจะขว้างก็เสียดายนะครับ ยังใช้ได้งานอยู่ซ่อมเอาครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ซ่อมมันจะแตกเยอะนะครับ จะแตกออก ไปนี่เลยนะครับ เราต้องซ่อมให้เขายืดอายุการใช้งานเราดามแบบนี้ครับตัวนี้เป่าครับ พวกนี้ก็ ต้องใส่ถุงมือนะครับ ถ้าเป่าแล้วใส่ถุงมือ นี่ครับเป่านะครับ เขาเจอความร้อนเขาก็จะอ่อนตัวครับคุณผู้ชม นี่ครับ เป่าเป่าเป่าแบบนี้ครับ เขาเรียกว่าไดร์ ไม่ใช่ไดร์เป่าผมนะครับ ไดร์ความร้อนเฉพาะครับ เขามีขายครับ ราคาไม่แพงครับ แถวโลตัสก็มีขายครับ โกลบอลก็มีขาย ราคาก็ประมาณไม่ถึง400ครับท่านผู้ชม400มีทอนครับ แบบนี้ครับ เมื่อเขาร้อนแล้วก็ใช้ถุงมือบีบครับ ให้ เขาเข้ากับ อะไหล่เครื่องตัดหญ้าได้ดีครับ แบบนี้เอามือบีบเข้าไปครับ บีบบีบบีบนี้ครับแต่ร้อนหน่อยทนครับ <laughs> แล้วก็เจาะเสร็จแล้วก็มีการ เข้าที่ดีนะครับ แบบนี้ครับเห็นไหมครับ เขาก็จะทนครับผู้ชม เจาะยิงรีเวทครับผู้ชม เจาะ <laughs> นี่ลูกรีเวทแบบนี้ครับ <laughs> เอาเรามาดูกันเลยครับ ก็หมดแล้วครับ เพราะว่าลอกลูกรีเวทก็หมดแล้วครับ ไม่ได้ไปออกซื้อเลยครับผู้ชม เรามีอยู่สามตัวครับ คงจะ โอ้ อ๋อสามตัวพอดีเลยครับ ส่วนดอกสว่านเนี่ยก็หามาเทียบแบบนี้ครับ หาดอกสว่านกับ ลูกรีเวทเท่าๆกันนะครับ ให้ดอกสว่านมันใหญ่กว่านิดหน่อยครับ เพื่อจะได้ใส่ง่ายครับ เรามาดูกันเลยครับ นี่เราจะมีของเล่นแบบนี้ครับ เราก็หาซื้อนี่ครับ ตัวเล็กนิดเดียวครับแหวนไว้สำหรับซ่อมนะครับ ทำแบบไหนครับมาดูครับ เราก็ใส่พวกแหวนนี้ลงไป นี่ใส่แบบนี้ครับผู้ชมใส่เข้าไปแล้วก็ แทงเข้าไปแล้วก็ แทงเข้าไปแล้วก็ เอาแหวน ตบตรงนี้ครับทำไมอย่างนั้นเดี๋ยวเราเวลาเราดึงปุ๊บ ไม่มีแหวนตัวนี้ดึงปุ๊บมันจะไอ้พลาสติกมันจะขาดครับท่านผู้ชม ต้องมีแหวนรองนี่ครับใส่เข้าไปเลยครับ วิธีซ่อมนะครับ ซ่อมใช้งานได้ครับ ก็ใช้ได้งานได้นานอยู่ครับ อันนี้ก็อย่าทิ้ง เจ้าตัวนี้อย่าทิ้งขว้างเรี่ยราดครับ ต้องใส่ตรงนี้ครับท่านผู้ชม ใส่ตรงลังนี้ไว้ครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้คมมากครับ ถ้าทิ้งแถวๆนี้รับรองว่าโดน ไม่ยางมอเตอร์ไซค์ก็ยางรถยนต์ของเราเนี่ยครับอย่าทิ้งขว้างครับ เก็บให้ดีครับ เอาใส่เข้าไปครับนี่ครับ ไอ้เจ้าโบเล็กมีขายครับนี่ครับมีขายเขาเรียกแหวนนี่ละแหวนอีแปะนะภาษานะครับ นี่มีตัวเลขครับของเลข3และ3 มม3 มิลมั้งครับเนี่ยครับ เขียนแหวนอีแปะนะครับเขามีภาษาเขาพูดครับ ตัวยาวยาวท่านผู้ชมยังไงต้องใช้เพราะของเราไม่มีแล้วครับหมดแล้ว ตัวยาวก็เรียกใช้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรา ใช้ไปก่อนครับเพราะว่าหมดแล้วเราสิน วัสดุอุปกรณ์เราหมดนะ มียังไงก็ใช้ไปก่อนครับผู้ชม แบบนี้ครับเห็นไหมครับดึง ตัวนี้ เรียบร้อย เดี๋ยวออกมาครับนี่ครับเก็บให้ดีครับ แล้วก็ ก็ถือว่าเราก็ใช้งาน เขาไปอีกนานโขแล้วครับท่านผู้ชม นี่สมมติจะโดนก้อนหินนะก้อนหินถ้าไม่มีเจ้านี้ตัวบังไว้นะครับท่านผู้ชม ถ้าไม่มีก้อนตัวนี้บังไว้ก้อนหินมาชนตัวเราแล้วครับ ชนหน้าแข้ง <laughs> ชนหน้าแข้งเลย โอ้โหผู้ชม เจ็บ เจ็บมากๆนะครับ การทำครับผู้ชม มือกดไว้ครับเล็บมือกดไว้อย่าให้แหวนมันหลุด อ้าว มีท่านี้แหละครับ เจ้าตัวนี้ยัง โอ้มันต้อง อันนี้มันยังมีรอยอยู่ครับเดี๋ยวเราต้องเจาะ แล้วหารีเวทอีกสักตัวนะครับเพื่อมาดามไว้ครับนี่ครับ มันยังมีรอยอยู่เลยครับอย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้ครับมันยังนี่ครับ เดี๋ยวต้อง เจาะ เดี๋ยวหาลูกรีเวทในรังครับมันจะมีหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> นี่ได้มาหาจนได้ครับ <laughs> โชคดีครับ เอา เราทำกันต่อครับ คงจะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวคงจะเสร็จแล้ว เราซ่อมได้ครับท่านผู้ชม ถ้ามีเครื่องไม้เครื่องมือครบนะครับ ใส่เข้าไป นี่ อึ๊บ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 นี่ สำเร็จครับสำเร็จ อีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียวเราจะเสร็จแล้วครับ โอ้เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย หาตะปูตะปันไม่แค่เดี๋ยวเราใช้ค้อนทุบครับค่อยๆทุบ ค่อยๆทุบทุบทุบครับอย่าทุบแรงนะทุบแรงเดี๋ยวก็แตกอีกครับแตก ไม่งั้นเพราะว่าทำอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวมันจะไป เกี่ยวกับ เถาวัลย์นะครับเกี่ยวกับเถาวัลย์ เดี๋ยวเราก็ค่อยทุบครับ หาอะไรมาทุบดีเอ่ย จากตัวนี้ครับลองดูครับ ค้อนอย่างนี้จะทุบไหวไหมครับเดี๋ยวเราดูก่อน ไหวอยู่ครับคุณผู้ชม ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ น่าจะมีอะไรมาลองบ้างเนาะเป็นเหล็กเนาะ อ๋อไหวอยู่ครับ พอใช้ได้ อันนี้ก็ แบบนี้มันต้องหาอะไรมาลองเนาะ หาอะไรมาเล่นดี หาอะไรกลมๆนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยว หาของเล่นกันครับคุณผู้ชม <laughs> นี่คุณผู้ชมของเล่นต้องแบบนี้ครับ ทำไมมีแบบนี้มันทำยากครับ นี่มันมีลูกเล่นเยอะแบบนี้ครับนี่ครับนี่ครับ แบบนี้มันตอกง่ายครับ อันนี้ยังไม่สวย <laughs> เดี๋ยวทุบสักหน่อยครับไม่สวย เสร็จเรียบร้อยครับผู้ชมเห็นไหมครับแข็งแรงครับ แบบนี้ก็ใช้งานได้อีกยาวๆแล้วครับท่านผู้ชม นี่มันเป็นของแถมครับมากับเครื่อง มาดูที่เราซื้อจากนี่แหละครับของใหม่ Lazada เนี่ยครับ คุณผู้ชมดูครับดูของเราซื้อจาก Lazada เพียวๆราคาก็ ไม่ถึง100นะครับเจ้าตัวนี้นะครับ ดูความหนาของเขาครับดูครับ เจ้าสีแดงนะครับหนามากเลยครับนี่ครับ นี่ครับหนามากเลยครับนี่ครับนี่ของแถมจากเครื่องนะครับ <laughs> สีแดงนี่หนาครับ โอ้โหดูครับ นี่ครับ ความหนานี่ต่างกันมากเลยครับ นี่ดูไอ้สีฟ้านี่ครับ เจ้าสีแดงนี่หนามากครับ นี่ถึงว่าไม่ทนเอาของแถมนะมากับเครื่องเจ้าตรงนี้ซื้อแบบ เฉพาะเขาครับ หนามากครับ ผมว่าน่าจะแข็งนะครับ แต่เจ้าพวกนี้มันก็ถามว่า ทนได้มากน้อยแค่ไหนก็ มันก็พอประมาณแล้วครับท่านผู้ชมมันก็พังบ้างครับ เพราะว่าโดนก้อนหินพวกกิ่งไม้ชนนะครับ มันก็เสียบ้างครับ ถ้าเขาไม่พังเขาไม่แตก อย่างนั้น บริษัทไม่ได้ขาย <laughs> มันก็มีบ้างครับ ซื้อจากตรงนี้มันก็เขาเรียกว่า safe ในความปลอดภัยของเราครับ ถ้าก้อนหินมันพุ่งมา มันจะพุ่งมาด้านนี้ก็อย่างน้อยๆมันก็ มาชนจากตรงนี้ได้ครับ ทำให้ก้อนหินไม่พุ่งเข้ามาหาเราครับ นี่ก้อนหิน อันนี้เอาสูงๆนี่บางก้อนหิน ก้อนสูงครับ มันทะลุขึ้นมาในสายตาเราเลยครับ ขึ้นมาถ้าจะมีตรงนี้บังไว้ก็ป้องกันดีครับ ซื้อสเปคแบบนี้ครับท่านผู้ชม อันที่ของแถมมากับเครื่องนะครับ นี่มันต่ำนี่ครับนี่ ตัวเชิดนี่มันต่ำมาก นี่มันขึ้นมาสูงนะครับ สูงดีครับ ก็ถือว่าเอามาเล่าสู่กันฟังครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ นี่ทางซื้อ Lazada ครับ ราคาไม่ถึง100คุณผู้ชม ซื้อมา2ตัว <laughs> ก็ถ้าไปซื้อในร้าน เกี่ยวกับ ขายอะไรเครื่องตัดหญ้านี่ราคาสูงกว่านี้ครับ ดีไม่ดีก็250ประมาณนี้ ก็เป็นเรื่อง เขาเรียกว่าการค้าการขายครับ เพราะว่า ทางร้านเขาซื้อมาแล้วเขาไม่ค่อยได้ขายครับ นานทีครับ นานๆทีกว่าจะได้ขายครับบางครั้งมันทนก็ใช้เป็นปีนะครับ แต่ของผมไม่ถึงนะครับ เพราะผมทำงานหนักครับ ผมใช้ทำงานหนักทำงานกับสวนยางครับ สมัครก้อนหินเยอะนะครับ ถ้าก้อนหินเยอะต้องใช้แบบนี้ครับชม safety เราครับ safety นักแข่ง <laughs> แล้วก็ safety ใบหน้าเราครับตัวนี้นะครับ ถ้าถามว่าใส่ห่างจากใบมีดมาเท่าไหร่ ก็ห่างจากหัวเกียร์มาประมาณสัก เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับถ้าเจองานจริงนะว่าห่างเท่าไหร่นะครับแต่จริงๆเนี่ยห่างสัก1 คืบครับ วัดจากหัวเกียร์มานะครับ1 คืบนะครับ ยังไงใบมีดก็ไม่ชนนะครับใบมีดผมก็ใช้ประมาณสัก ความยาว16 นิ้วครับ ความหนาก็2 มม. หนา2 มม. คงจะหนาสุดแล้วครับ หนา2 มม. แล้วก็ ใบ16 นิ้วใบ18 นิ้วผมไม่ใช้ครับเพราะว่ามันหนักเกินไปครับเพราะว่า เราเอาไปใช้กับเครื่องจะขับไม่ไหวครับ เราจะใช้ยะใหญ่สุดก็16 นิ้วที่ผมใช้อยู่นี่ครับต่ำกว่านั้นผมก็ไม่ใช้นะครับ ความยาวนะครับ แต่หน้ากว้างก็มาตรฐานของใบมีดตัดหญ้าอยู่แล้วนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วผมจะใบมีดผมไม่นานๆผมใช้ทีครับ ส่วนมากผมจะใช้เกี่ยวกับ สายเอ็นนะครับ สายเอ็นนี่บางครั้งมันก็ตีก้อนหินมาชนเจ้าตัวนี้ได้นะครับ มาเล่าสู่กันฟังครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็คงจะล่ำลา คุณผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับสำหรับความรู้เล็กๆน้อยๆครับสำหรับ อุปกรณ์ตัดหญ้า <laughs> บ๊ายบายครับ